เชิญท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย ครับท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์ได้ขออนุญาตใช้ PowerPoint ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ 55 ครับ
กราบเรียน <coughs> ท่านประธานที่เคารพ กระผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภาแห่งประเทศไทย ฟังมาหลายท่านนะครับ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใดถึงว่าเมืองไทยนัก อ้าว ตามผมมานะครับ เหตุที่มันเกิดทั้งหลายท่านประธานที่เคารพ เขาเรียกว่ามันมีเหตุ และก็มีผลตามมา ดูแผนที่นะครับ ตามเลยแผนที่เลย แนวอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว พื้นที่แนวชายแดนประเทศไทยติดกับเมียนมาฝั่งจังหวัดตาก ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกล่าวพาดพิงท่านประธานก่อน ท่านได้รับทราบปัญหาจากสถานทูตหลายประเทศว่า โอ้ คนของตัวเองทำไมมาเมืองไทยแล้วหายไปเลย ฝากช่วยดูแลหน่อย ท่านประธานได้ประสานว่าท่านบุญจันทร์ไปดูหน่อยที่จังหวัดตากเป็นยังไง ผมและคณะรีบเดินทางไปนะครับ เอาดูแผนที่นะครับ ดินแดนทางบก197กิโลเมตร ดินแดนทางน้ำ336กิโลเมตร เอาผมก็ทีมงานไปกับสวหลายท่านไป27ครับตอนบ่าย แล้วก็28ได้ไปดู สไลด์ถัดไปครับ ดูสิครับทางข้าม สะดวกไหมครับ สะดวกมากมีเป็นร้อยจุด ที่มองเห็นตึกใหญ่ๆนึกออกไหมครับที่มองเห็นตึกใหญ่ๆ ใครสร้างครับผมถามท่านสวทุกท่าน ตึกใหญ่ๆนี่ใครสร้างครับ ทุนจากไหนครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึง คนไทยสร้างไหมคนพม่าสร้างไหมไม่ใช่ ไม่ต้องพูดนะครับคำตอบทุกท่านคงมีในใจว่า ทุนเหล่านี้มาจากไหนมาทำอะไร และใครให้มาสร้าง เมื่อกี้สื่อพม่าพูดว่าคนทำผิดไม่ใช่คนพม่า ข้าวของมาจากประเทศเพื่อนบ้านไม่พูดถึงตัวเองเลยว่า อยากให้พูดมากกันนี่นะว่า ดินแดนที่ตั้งอยู่เป็นดินแดนของใครครับใครอนุญาตให้มา ผมขออนุญาตถามกลับหน่อยนะ และก็เหมือนกันนี่สื่อมวลชนถ่ายทอดเมื่อกี้ฉายวิดีโอ จีนฝากถึงคนไทย ผมเสียดายไม่เจอรัฐมนตรีช่วยวันนั้นนะครับเวลามันเคลื่อนกันผมต้องรีบกลับ ถ้าเจอผมจะถามสักหน่อยว่าท่านครับ ไอ้ตึกที่ตอนนั้นมันตึกมาจากประเทศไหนใครสร้างครับผมจะถามเขาเหมือนกันเอาต่อไปครับต่อไป นะภาพต่อไป ดูสิครับ เส้นทางข้ามนะครับช่างสะดวกโยธินเหลือเกิน เอาคนเป็นแสนคนไปกั้น แนวบกแนว แม่น้ำก็เอาไม่อยู่ครับ สร้างกำแพงเหมือนสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกไหมครับไม่มีตังค์สร้างอีกต่อไปครับ ค่อยๆดูนะครับเอาช้าๆนะครับ ตรงข้ามท่านประธานขออนุญาตเลยเวลานิดหนึ่งนะครับรายละเอียดผมเยอะ มันไม่ใช่เรื่องคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวที่จะพูดถึงนี้ ค้ามนุษย์ก็ตามมา ยาเสพติดก็ตามมาสารพัดเรื่อง ผมเลยขออนุญาตนำเสนอเยอะ เกินเวลานิดหนึ่งนะครับ ตรงข้าม ประเทศไทย จังหวัดตาก มีกลุ่มอยู่หลายกลุ่มอยู่นะครับ ขออนุญาตเอาย่อๆแล้วกันนะครับ หลายท่านคงเคยจะได้ยินเลยชเว โกโก อันนี้ใหญ่มากครับ ตามมาด้วยอพอลโลไล่จากเหนือจังหวัดตากค่อยๆไล่ลงมานะครับไล่ลงมาตางเหมย ไล่ลงมา จินเซียนปาร์คไล่ลงมาเคเคปาร์คไล่มาเมียวดีทาวและไทฉาง ผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงบุคคลภายนอก ซึ่ง รัฐบาลพม่าดูแลบุคคลกลุ่มนี้ไม่ได้ มีอยู่3กลุ่ม4กลุ่มที่ดูแลเหล่านี้ ถามแทนพี่น้องประเทศไทยว่า สิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุของปัญหาไหมครับ เดิมเป็นบ่อนคาสิโนหลายท่านคงจะพอรับได้แต่พอมาถึงคราวโควิด กิจการเหล่านี้ได้เปลี่ยนไป มาเป็นการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้มีการหลอกลวง โดย มีข้อเสนอนะครับได้ข้อมูลมาว่า สมมติทำงานเมืองไทยได้หลักหมื่น 20,000 30,000แต่ที่นู่นมีแสนมี200,000และมี300,000เอ้า ไอ้คนก็สนใจนะครับเพราะค่าตอบแทนสูงก็อพยพโยกย้ายไปทำงานที่นั่นถึงได้มีที่ไปที่มาคำว่า call center และการพนันออนไลน์เกิดขึ้น เอา สรุปย่อๆให้เห็นปัญหา คือเหตุนะครับ เหตุมาจากที่ไหนเหตุเกิดที่ประเทศอะไรใครเป็นทุน ประเทศ จุดเหล่านี้ ไม่ใช่หลอกลวงคนไทยอย่างเดียวหลอกลวงคนทั่วโลก เชื่อไหมครับว่าบางประเทศเนี่ย ผมอ่านแล้วผมตกใจเลยครับว่า เอ๊ะทำไมถึงมาเที่ยวแม่สอด อย่างที่หลายท่านอภิปรายว่าแม่สอดไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว เอายกตัวอย่างกันเห็นชัดๆเลยครับว่าเอา เอธิโอเปียมาเที่ยวแม่สอดได้ไงท่านประธานครับ มีมาก็เยอะมาเลเซียอินโดนีเซียอเมริกาก็มาอินเดียก็เยอะไทยแน่นอนเวียดนามลาวไต้หวันออสเตรเลียปากีสถานฟิลิปปินส์บังคลาเทศศรีลังกากัมพูชาเนปาลญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ยูเครนกาหน้าเคนยาเบลารุสโอ้ย นี่เพียงย่อๆนะครับว่า ต่างชาติเข้ามากันเยอะเอ้าทำไมมันมาเยอะล่ะครับ ปัญหาก็คือ ถ้าหากเดินทางจาก นั่งเครื่องบินลงไปลงย่างกุ้งจากย่างกุ้งมา 3-4 จุดที่ผมกล่าวถึงนี้ใช้เวลา 14 ถึง 15 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าข้ามมาลงที่สุวรรณภูมิไทยลงสุวรรณภูมิปั๊บเช้าเช้าเปิบ บ่ายๆก็ถึงแม่สอดแล้วครับ สิ่งที่เป็นปัญหาที่เขากล่าวโทษเมืองไทยนักนะครับว่าเอ๊ะเราเป็นผู้สนับสนุนหรืออย่างไร ผมได้ชี้ให้ดูนะครับว่าช่องทางธรรมชาติเนี่ย สารพัดเยอะ สารพัดช่องทาง เจ้าที่เราดูแลทั่วถึงไหมครับ ผมได้ไปวันนั้นได้เรียกประชุมหน่วยแต่ละหน่วยเขายอมรับอย่างเปิดใจเลยนะครับว่าที่ผ่านมาอาจจะละหลวมณปัจจุบันนี้เริ่มแก้ไขเริ่มเช็คคนเข้าประเทศแล้วลงจากเครื่องบินมาเอาถ้าเป็นต่างชาติเข้าแถวเรียงสอบสวน ถ้ามาทางรถบัสรถทัวร์ลงที่บขส.เจ้าที่ทุกฝ่ายลงสอบสวน ทำให้วันนั้นเที่ยวบินที่ผมไปท่านประธานที่เคารพผมยังตกใจแล้วว่าถ้านกแอร์บินขนาดนี้เจ๊งแน่นอนไม่ใช่ครับคนจองเต็มแต่มีการ cancel ไปหลายคนนี่คือมาตรการที่เขาทำขนาดนี้แต่ผมว่า เริ่มทำยังดีกว่าไม่ทำ ที่ผมจะเสนอทางแก้ปัญหาท่านประธาน หนึ่ง รัฐบาลจีน ท่านนายกไปพูดเลย คุณรู้ไหมว่าคนจีนที่มาลงทุนเป็นใครไม่มีคำตอบว่าไม่รู้ ทุนมาจากไหน ดูแลให้เขาดูแลคนของเขาให้ดีไม่ดีเอากลับประเทศไป ประเทศพม่า และก็ไทย3ประเทศนี้ต้องจับมือร่วมกันนะครับ ถ้าไม่จับมือร่วมกันทำงานจริงๆจังและก็ทลายกันจริงจังไม่มีหยุดได้ หยุดไม่ได้แน่นอนถ้า3ประเทศนี้ไม่ทำงานร่วมกันลองดูสิครับเรียกประชุมพร้อมกันถ้าจีนไม่เอาเงียบ ถ้าพม่าไม่เอาเงียบ คอยดูสิครับว่าไทยทำคนเดียวจะได้ไหม นี่เป็นแนวคิดของผมที่ว่าเอา ถามถึงเรื่องกสทช.ท่านประธาน เอ๊ะผมก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะเสาโทรศัพท์เสาแม่ข่ายทำไมไปตั้งใกล้ติดชายแดนจังนะครับ ทางหน่วยทหารว่าเอาออกไปนู่นหน่อยสัก4 กิโล5 กิโลก็ฝากถึงด้วยนะครับอันดับแรกนี่ เสากสทช.ไอเสาสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหลายนี่ผมไปยืนดูนะครับไม่ได้ถ่ายภาพให้ดูไม่ได้ถ่ายภาพมาเอ้ามาตั้งอะไรแถวนี้ไม่มีคนไทยอยู่เลยและก็ปัญหาอีกประการหนึ่งท่านประธาน ตลอดแนวชายแดนนี่มีบ้านคนเป็นแถวเลยยาวเหยียด คนเข้าหน้าบ้านแล้วก็ลงหลังบ้านแล้วก็ข้ามไปฝั่งพม่าเลยครับ มันเป็นปัญหาที่ผมว่าไม่ใช่ระดับ เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ ต้องไทยก็ทำงานพม่าก็ต้องทำ จีนก็ต้องทำ อย่าโยนให้เป็นภาระ ของคนไทยฝ่ายเดียว สรุปให้อีกทีนะครับว่า แม้ตัดไฟ แม้ตัดสัญญาณโทรศัพท์ ถ้าไม่บังคับให้ข้างในนั้นหยุดกิจการจริงๆเลิกไม่ได้ ต้องทำกันจริงๆ ต้องช่วยกันจริงๆขอบคุณครับ